ไปต่อกันที่ข่าวกีฬากันหน่อยนะคะคุณแนทคุณผู้ชมคือเป็นเรื่องราวในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะคือจำได้ถ้าจำได้ก่อนอันนี้มันจะมีข่าวว่าในแคมป์เก็บตัวนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่จะไปแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็พบติดเชื้อ2คนจากที่เก็บตัวเนี่ย23คนนะคะมีข่าวออกมาล่าสุดค่ะว่าช้างศึกมีลุ้นกลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าผลตรวจ21คนที่เหลือเนี่ยรอบที่2คือเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ติดตามข่าวนะคะว่าเขามีการเก็บตัวกันคือในแคมป์เนี่ยมีทั้งหมด23คนแล้วเขาไปตรวจหาเชื้อโควิดพบว่า2คนเนี่ยติดโควิดเลยทำให้การเตรียมทีมฝึกซ้อมต้องหยุดชะงักไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาทีนี้ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกว่าตรวจรอบที่2เนี่ยคนที่เหลือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผลปรากฏว่าไม่พบเชื้อ โดยขณะนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็กำลังหารือกันถึงความเป็นไปได้กับกรมควบคุมโรคว่าจะกลับมาซ้อมร่วมกันได้ตามปกติไหมซึ่งต้องบอกว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มนะอย่างกลุ่มที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็คือกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่2เขาซ้อมกันอีกที่หนึ่งนะคะกลุ่ม2เนี่ยมีอยู่18คนเก็บตัวซ้อมอยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะก็คือว่าถ้าหากว่าผลการตรวจในกลุ่มที่2ไม่มีเชื้อด้วยนะมารวมกับกลุ่มแรกอีก21คนที่โอเคไม่มีเชื้อโควิดเขาก็อาจจะเอามาฝึกซ้อมร่วมกันแล้วก็อาจจะมีการมาคัดเลือกให้เหลือ27คนนะคะเพื่อเป็นตัวแทนนักเตะทีมชาติไทยไปแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกค่ะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่
ค่ะ
21 พฤษภาคมนี้นะคะเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 ซึ่งจะแข่งกันตั้งแต่ 6 ถึง 15 มิถุนายนนะคะก็จะแข่งทั้งหมด 3 นัดด้วยกันเพราะฉะนั้นก็มีหวังนะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ทุกคนถ้าร่างกายปกติดีไม่มีเชื้อโควิดแล้วก็จะได้กลับมาซ้อมร่วมกันแล้วก็จะได้คัดเลือกไปแข่งกันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ
อืม ค่ะ อืม